เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเอ้ย เอื้อ เรียบร้อย กลายเป็นหมูแดงแล้วทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ map Piggy ของเรานะคะ มีอัปเดต skin ใหม่ด้วย นั่นก็คือ skin Devil นั่นเอง ใช่แล้ว ปีศาจหมูแดง โอเค ตอนนี้เราก็เป็นปีศาจหมูแดงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน มีราดข้าวด้วยไหมเนี่ย <laughs> ดูสิ skin สวยมากเลยอ่ะ เฮ้ย มีคนตกกระจายหนึ่งอัตรานะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวไปจัดการไล่กันดีกว่าเนาะ เอาไปไหนแล้ว โธ่เอ้ยเฮ้ย แม่สาวน้อย หู วิ่งอย่างไวเลยนะคะเนี่ย มามามาไปลงนรกกับพี่เถอะนะน้อง อย่านะอย่ายุ่งกับฉัน <laughs> วิ่งไปนู่นแล้วทุกคนดูดิ เฮ้ย จะวิ่งอ้อมไปไหน เรียบร้อย เสร็จไปแล้วหนึ่งรายนะคะทุกคน โอ้โหยคณาสามงามของคุณยายเนี่ย จ้วกแทงจ้วกแทงเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะทุกคน อ่า เจ้ามุมนี้มีทำภาพปกดีไหมเนี่ย คุณยายอย่างเท่ชอบปีกอะทุกคน เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ทำอะไรของนายเนี่ย นี่ ไม่ยอมหนี สงสัยตกตะลึงในความสวยของ skin หมูนะคะทุกคน <laughs> ถึงกับโดนฆ่าเลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวมาตามคนนี้ต่อดีกว่าเนาะ ไปไหนไปไหน พ่อหนุ่มน้อย เรียบร้อย ตายไปอีกหนึ่งศพแล้ว เมื่อกี้เห็นวิบวิบวับวับนะแถวเนี้ย เหมือนมีใครสักคนเข้าไปในนี้ ท่าทางน่าจะออกไปแล้วเนาะ คือบอกตรงๆว่าแถบไข่เนี่ยแทบไม่มีประโยชน์เลยนะคะทุกคน ลืมเปลี่ยนน่ะ เพื่อนเหยียบแล้วก็วิ่งหนีได้เฉยเลยอ่ะ โอเค นู่นๆด้านหน้าของเรานะคะ แม่สาวน้อย เธอกำลังจะเปิดประตู เฮ้ย โดนซะ โดนซะ นี่ เอื้อ เรียบร้อย ตายไปอีกหนึ่งศพแล้วนะทุกคน เฮ้ย ด้านหลังของเรา มาจากไหนเนี่ย เออ ฉันมาจากแอฟริกา <laughs> ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย ดูคุณยายหมูของเราตอนนี้นะทุกคน ซูมหน้าเนี่ยอย่างเท่อะ โอเค โอเค เอาแล้วเราตั้งใจเล่นดีกว่านะคะ รู้สึกว่า skin นี้จะชิลเกิน <laughs> โอเค เดี๋ยวไปจัดการตามล่าคนต่อทุกคน อ้าว ด้านไหนดีเนี่ย มุมนี้ มุมนี้ เอา เอาสักด้านสิเพื่อน โอเค ไปด้านนู้นแล้วนะ เฮ้ย มาอีกแล้วคนนึงอะทุกคน จะไปไหน มาหาฉันเถอะนะ เนี่ยเห็นไหม skin หมูใหม่เนี่ยสวยมากเลยนะ นายไม่อยากดูใกล้ๆเหรอ ไปแล้วนะเพื่อน <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวดิ เดินติดด้วยเหรอเนี่ย อ้าว เข้า โอ้ย ปิดประตูใส่กันซะงั้นน่ะ ไปนู่นแล้วนะคะ วางกับดักใส่ด้านนี้เลยอ่ะ กับดักไข่ <laughs> บอกตรงๆ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเนี่ย อ่า นี่ไง จ้วงแทง จ้วงแทง เอ้ย เอ้า เฮ้ย เขาผ่านไปได้ไงอ่ะ เดี๋ยวดิ เมื่อกี้กดแล้วนะ โอ้โห ผ่านไปได้เฉยเลยเพื่อน นี่ เอ้า ไม่โดนอีกแล้วทุกคน โอเค มันห่างเกินไปหรือเปล่า เอาใหม่นะคะ ทำไมนายเก่งแบบนี้เนี่ย มี skill ล่องหนปะ <laughs> โอเค หรือว่าเรากากกันแน่เนี่ย เฮ้ย จะไปไหนจะไปไหน โอ้โห ออกไปด้านนู้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาตามคนนี้ก่อนดีกว่าเนาะ นี่ หัวเหลืองหัวเหลือง โอ้วิ่งไปด้านนู้นแล้ว โอเค อ่าเขาได้กุญแจสีเขียวแล้วนะคะ นี่ โดน โดน เรียบร้อย เห็นไหมเนี่ยคนนี้ยังโดนเลยอ่ะ คนเมื่อกี้ทำไมไม่โดนอ่ะ ฉันกากใช่ไหมทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะ ไปไหนละ โอเค เดี๋ยวไปตามหาเขาใหม่กันดีกว่านะคะ ยูฮูอยู่แถวไหนเนี่ยเอ้ย นั่นไงนั่นน่ะ โอเค กำลังวิ่งอยู่เลยนะคะ มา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 ใกล้หน่อยสิเอ้ย เอ้า เฮ้ย มีปืนเหรอเนี่ย เกือบไปแล้ว โห ขนาดเดินเอียงข้างนะเนี่ย <laughs> โอ้ย เกือบไปอ่ะ เกือบโดนหน้า โอ้ จะไปไหนไปไหน น่าจะเหลือคนเดียวปะเนี่ย เพราะว่ารอบแมปแล้วนะคะ เห็นแค่คนนี้คนเดียวอ่ะ โอเค เอาเข้าไปด้านในแล้วนะคะ เดี๋ยวออกมาโดนแถบแน่นอนอ่ะ โดนแถบก็วิ่งได้เหมือนเดิมทุกคน แถบอันนี้มันปิดตาเฉยๆอ่ะ นี่ อุ้ยอุ้ยไม่โดนทุกคน เฮ้ย สุดยอด อย่าบอกนะว่าเขากำลังจะไปเอาลูกปืนน่ะ น่าจะใช่นะคะ ตอนนี้เขาถือปืนไปด้านนู้นน่ะ เออ จะโดนยิงไหมเนี่ย โอเค ต้องรีบตามนะคะ ก่อนที่เขาจะได้ลูกกระสุนน่ะ เอาเอาได้ยังอ่ะ โอเค เขาเปลี่ยนเป็นกุญแจสีเขียวแล้วนะคะทุกคน ตายแน่นอนเลยนายไม่มีปืนน่ะ เฮ้ย เหลือคนเดียวยอมแพ้ซะเถอะ <laughs> ใจสู้เหมือนกันนะเนี่ย เหลือคนเดียวยังเล่นต่อเฉยอ่ะ โอเค เอาเรามาดักด้านนี้ดีกว่านะคะ ชึบ เฮ้ย เขาได้กุญแจสีเขียวเปิดเข้าไปแล้ว แต่ว่าไม่มีปืนเนาะ ก็ยังปลอดภัยอยู่นะคะ แต่รู้สึกว่าเมื่อกี้จะหยิบ หยิบลูกกระสุนปืนไปป่ะ ไม่แน่ใจนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่วางดักทางนี้เลยนะคะ แล้วก็อ้อมมามุมนี้ เออเดี๋ยวนะ <laughs> ติดปีกเลยเนี่ย โอเค ติดประตูนะคะ อุ้ย ไปด้านนู้นแล้ว ไปไหนอย่าบอกนะว่าจะไปเอาปืนน่ะ เฮ้ย ไม่นะ เขาได้ลูกกระสุนปืนไปทุกคน เฮ้ย นี่จับตัวได้แล้ว ตายซะ นี่ เอ้า เดี๋ยวดิ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเกมค้างอ่ะ เอ้า เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย เขาก็ได้กระสุนปืนในแบบนี้นะไม่ เออว่าแล้วเชียว โอ้ย โดนยิงเลยอ่ะ โอ้ มันแหลกนะคะ หรือว่าทั้งเกมนี้มันแหลกเนี่ย ไม่น่าจะใช่นะที่ฆ่าเขาไม่ได้ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเกี่ยวกับการแหลกนะ น่าจะเกี่ยวกับฝีมือกาก โอเคโอ้ยเยาะเย้ยเยาะเย้ยฝากไว้ก่อนนะแม่สาวน้อย อุตส่าห์ได้ skin สีแดงมานะคะทุกคน แต่กลับมา lag ในเกมซะงั้นน่ะ โอ้โห แต่ก็ยอมรับเนาะว่า skin ของเขารอบนี้สวยจริงๆนะคะ ทั้งปีกแดงแล้วก็เขาแดงเนาะ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่จ้วงแทงจ้วงแทง เรียบร้อย อุ้ยกว่าจะได้นะคะคนนี้ เหลือผู้หญิงอีกคนนึงเนาะ ไปไหนแล้วแม่สาวน้อย ชึบ ไม่เห็นนะคะ อู้นี่ไง เฮ้ย อีกนิดเดียว โอ้โห วิ่งอย่างไวเลยทุกคน ทำไมไม่มี skill เพิ่ม speed เนี่ย <laughs> จะได้วิ่งไปดักหน้าเลย ตอนนี้แถบของเราก็เหลือแค่อันเดียวนะคะ เอาละ มีไว้ก็ไม่มีประโยชน์หรอกพี่ว่า นี่ด้านนี้ด้านนี้ ไปไหนแม่สาวน้อย เดินก็ <laughs> เดินก็สะดุดนะเนี่ย โอเค เธอเข้าไปในบ้านแล้วนะคะ ชึบ เฮ้ย ออกด้านนู้นสินะ โอเค เดี๋ยวไปดักด้านนู้นดีกว่านะทุกคน แล้วก็เอาแถบไข่ของเรานะคะไปวางไว้ ใช่แล้ว เธอจะต้องโดนไข่ตีใส่หน้าอย่างแน่นอนน่ะ <laughs> ไม่ได้มีประโยชน์เลย โอเค ชึบ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เฮ้ย เห็นไข่แล้วไม่กล้าไปเลยสิ เอ้าไปแล้วนะคะทุกคน เฮ้ย ไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ โอเค เหลือแค่สองนาทีนะคะ มีเพื่อนเหลือแค่คน เอ้ย ไม่คนเดียวสิ นี่ไง เพิ่มมาอีกคนนึงนะคะ กลายเป็นสองคนแล้ว จะเปิดประตูได้ไหมเนี่ย กุญแจแดงก็ยังหาไม่ได้เลยทุกคน โอเค งั้นก็ไล่คนนี้ก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวให้ผู้หญิงคนนั้นหาต่อไปนะคะ <laughs> หาคนเดียวไหวปะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเล่นกับคนนี้ดีกว่าทุกคน ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว จื๊บ เฮ้ย เข้าไปแล้ว ล่อล่อล่อ เฮ้ย ออกมา ออกมาจริงๆด้วย <laughs> ไม่โดน แถบก็ไม่มี เฮ้ย โอ้โหย ยังไวนะเนี่ย ออกมาไหมออกมาไหม ไม่ยอมออกนะทุกคน เฮ้ย เอ้า เดี๋ยวดิ มีคนมานะคะ อ๋อ มาเพิ่มอีกคนนึงเหรอ มานี่ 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 ไม่ค้าหน่อยสิ โอ้ย เสื้อก็ไม่ใส่เลยเนี่ย ผมเพิ่งไปเล่นน้ำมา <laughs> นี่ เสื้อไม่ใส่ ตายซะ เฮ้ย ด้านหลัง ด้านหลัง จะไปไหน จะไปไหน ไม่ค้าหน่อยสิ เหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีเองอะ โอ้ เพื่อนยังหนีเฉยเลยอะ <laughs> ฉันก็กลัวตายไปนะ <laughs> โอเค เขาน่าจะเปิดประตูไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าตรงนี้ยังเป็นสีแดงอยู่เลยเนาะ แม่สาวน้อยหาอยู่คนเดียวนะคะตอนเนี้ย <laughs> น่าจะ น่าจะแพ้เกมเนี้ย โอเค มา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  ไปไหน เออ มีคนเพิ่มมาอีกคนนึงเหรอ งั้นไปเล่นกับคนนี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวให้แม่สาวน้อยเขาหาทางออกประตูของเขาเองดีกว่าเนาะ <laughs> ประตูสีแดงกุญแจสีแดงยังไม่ไขเลยทุกคน อ้าวไปไหนเพื่อน สีฟ้าเขาใช้แล้วนี่ เฮ้ย มานี่ มานี่ เหลือเวลาสี่สิบกว่าวินะคะตอนเนี้ย ประตูกุญแจสีแดงยังไม่ได้เปิดเลยนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวฉันจะหันหลังทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นก็แล้วกันนะ เดี๋ยวให้เพื่อนหาไปก่อนนะคะ เออ มีผู้หญิงคนเดียวเหรอเนี่ยที่หาในแมปเนี้ย เฮ้ย มีคนเข้ามาเพิ่มอีกคนนึงอ่ะ จะไปไหน จะไปไหน จ้วงแทง เรียบร้อย เวลาจะหมดแล้วแม่สาวน้อย เธอยังใจสู้อยู่เลยนะคะเนี่ยทุกคน ยังหาของอ่ะ เพื่อนไปช่วยฉันเลย แต่ละคนตายแล้วก็วิ่งเล่นก็มีนะคะเนี่ย โอเค เหลือเวลาแค่สิบกว่าวิอ่ะ ไม่ยอมแพ้จริงๆเหรอเนี่ย ไปไหนแล้วไปไหนละ ชึบ อ่า อยู่ด้านในนะคะ โอเคมาด้านนี้ ชึบ หลอกล่อ อุ้ย ไม่หลงกลเหรอเนี่ย เฮ้ย หมดเวลาแล้วนะคะ จบเกมแล้ว เอาล่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับการรีวิว skin ใหม่ของ map Piggy นั่นเองนะคะ นั่นก็คือ skin ปีศาจแดงหมู นึกว่าปีศาจแดงแมนยูไม่ใช่นะ <laughs> โอเค สำหรับ skin นี้นะคะ พี่นุ้ยก็ว่ามันสวยมากๆเลยเนาะ อ่า สำหรับใครที่อยากจะมาเป็นคุณยายปีศาจแดงหมูนะคะ ก็สามารถเข้ามาลองเล่นในเกมนี้ได้เนาะ เอาล่ะ สำหรับวันนี้พี่นุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย